Hello everybody <laughs> เฮ้ย อยู่ใกล้ๆเลยดีกว่า ลุงอยู่ใกล้ๆกันเลย
ครับ เฮ้ย ดึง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  I can
เลยลุงดูเรื่อง best best ไว้ พาร์ทพาร์ทพาร์ทล่าสุดอะ
เออ
เวลาเพื่อนเจอกันอะ
ความรู้สึกที่ได้เจอเพื่อนเก่า
โดน
I believe
โคตรหา
เรายังทำอย่างนั้นไหมครับ
เจอเพื่อน
ซอมบี้นี่ยินดีครับ ซอมบี้ยินดี
ซอมบี้ตบมือ โอ้อย่างนั้นก็โหดไปลุง
เฮ้ย อ้าว
ผมทิ้งอะไรดีวะ กรรไกรไม่ดีใช่ไหม
ไกล เฮ้ยเก็บไว้เถอะของยากของหายาก
กรรไกร เออ candy candy ทิ้งไปผมมีแล้ว
แคนดี้กากสุดเลย
<laughs> ตอนแรกผมนึกว่ามันจะดีนะ เลยซื้อมา แล้วแบบก็ไม่ดีเลย
แคนดี้นะกูว่าแล้วเอาไฟฉายทุบผียังมันกว่าอีก
ไปถ่ายรูปผียังมันกว่าอีก <laughs> ทิ้งแม่งหมดอะกระทะดีป่าวะ
เปิด
เดี๋ยวลองไปใช้ก็ได้
โชคดีนะโอเคไม่มีคนเนี่ยไม่มีคนดักหน้าเหมือนทุกที
ไม่มีครับไม่มี กรรไกรอยากเอาก็เอาครับ
เฮ้ย
เดี๋ยวผมจะลองเอา
เนทผมได้ข่าวว่าเมืองนี้ไม่มีซอมบี้ไม่เหรอ
ก็ใช่ไงลุง แล้วซอมบี้อยู่ข้างหน้า
แล้ว แล้ววันนี้มันคืออะไรวะ
<laughs> ไม่เกี่ยว อันนี้คือในเมือง ไอ้ที่ลุงอยู่คือนอกเมืองไง เข้ามาครับ
คุณเธอแน่ใจเหรอ
ไม่ใช่ ตอนนี้ไม่มีใครเลยเนี่ย ผมวิ่งอยู่เนี่ย
อ๋อนั่นไงเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นตัวแล้ว
ซอมบี้ไม่กี่ตัววะนะข้างนอกเมืองอะ ปกติมันไม่มีไม่ใช่เหรอ มันไม่มีเลยทั้งทั้งบริเวณเนี่ยรอบๆอะ
อืม
มันอัปเดตใหม่อะเนาะ
นี่คือต้องการจะสื่อว่าซอมบี้มันพังพังกรงออกมาได้แล้วใช่ไหม
<laughs> พังสังกะสีออกมา ตอนแรกมันอยู่ในสังกะสีเหี้ย ช่วยไม่ได้ตื่นได้
มึงจะเดินมาทางกูหาพี่เองเหรอ
<laughs> เดินมาทางกูหาพี่เลยนะ ฆ่ามันเลยลุง รออะไร เฮ้ย ลูกโม่ อนาคอนน่าเก็บเลยครับ
อนาคอนด้าระวังโดนงับนะครับ
ของเยอะ ชิบหายละ อื้อ
งูไง
งับเลย งับเข้ากระเป๋าไปละ เฮ้ย เมืองนี้ไม่มีซอมบี้จริงๆด้วยลุง ผมเห็นตัวหนึ่งอยู่ในเมือง
เออ
อัปเดตใหม่จริงๆด้วยวะ
มึงพังมามึงพังกรงมาแล้วใช่ไหม
รอบๆนี้มีครับ
ขนาดเมืองที่คาดว่าสงบสุขแล้วสงบสุดแล้วนะ
ยังจะตามมาอีกเหรอ
แล้วรถรู้สึกเอ้ยจริงๆเออมีนึกว่ารถมันหายไปแล้ว
รถมี รถมี ยังอยู่ ยังอยู่
ผมอยากให้คือสิ่งที่ผมอยากได้คือผมอยากให้อะ
อะไรครับ
ผมอยากให้รถแม่งขับได้เฮีย
เออ ขี้เกียจเดิน โคตรเบื่อ การเดินนี่มันเป็นชีวิตจิตใจนะครับ
แต่เจ้าจริงๆเมืองนี้ก็ยังอย่างน้อยข้างในเมืองแถวแถวในเมืองก็ยังไม่ค่อยมีหมู่บ้านเลยดีกว่า
อืมเป็นหมู่บ้านเมืองไม่ได้หรอก <laughs> เมืองได้ก็เหี้ยละ กระเป๋าผมน้อยอ่ะ
แต่อย่างน้อยในหมู่บ้านก็ไม่ค่อยมีเนาะ
ลุงมีกระเป๋าไหม
อืม มีอยู่อันเดียว
อืมว่าละ กินน้ำดีกว่า
ของคุณเป็นกระเป๋าอะไรใหญ่สุดหรือเล็กเล็กเล็กสุดเหรอ
ฮะ สี่ทุ่มก่อน เก็บเก็บของเก็บของ ของมันยังไม่หนักตัวแต่ช่องมันไม่พออะลุง เนี่ยแหละ นี่ไง ผมอัปเดตไง เอ้ยผมอัปเกรด เลเวลอะ
อัปเกรดช่อง
อ่า มันก็เลย ของก็เลยเก็บได้เยอะ มากกว่าผิว มากกว่าปกติ
อย่างน้อยเดินก็พอกันผมเดินก่อน ผมขี้เกียจยิงปืนนะ
ผมใช้ painkiller ดีกว่า จะได้เลือดจะได้เต็มไปเลย เย้ ผมงานนี้ก็คือต้องเอาอาหารกลับไปให้ได้เยอะที่สุดนะครับ ลุงอยู่ไหนฮะ ลุงรถตรงนั้นไม่ตรงนี้ ผมทิ้งกรรไกรไว้
เฮ้ย อังไกลก็ใช้ได้เหรอวะ
อ่ะลุง กรรไกรก็ใช้ได้ จัดเลยลุง
อย่างน้อยก็หนีบหัวซอมบี้ได้อะ
เฮ้ยหน้ากากในตำนานนี่ว่า หายากโคตร
แคนดี้
ๆลุงเก็บหน้ากากให้หน่อยครับ
ไหนไหน
หน้ากากเนี่ย แก๊สแมส
พี่เอกนี่มานี่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยอะเอาเข้ากลุ่มไม่เป็นตอนเล่นครั้งแรก
ก็ยังไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ครับ
กว่าจะเดินหากันเจอโห กี่ชั่วโมงวะนะ
เอ้า <laughs> เนี่ยลุง เห็นผมเปล่า
เห็นเห็นเห็น
แล้วลุงอยู่ไหนอะ เฮ้ยมาแล้ว
เด็ด
เออเออเอออืมอืมอืม เย้เอาลุงไปอยู่ในรถเหรอ ลุงเก็บหน้ากากไปยังอะ
อ่ะฮะหน้ากากนี้ใช่ไหม
แน่นอนครับ หน้ากากกันแก๊ส
อืม ไม่ต้องโดหรอกตอนนั้นผมโดไปแล้ว
เอาเหรอ ตามเร็ววะลุง เราจะไปไหนกันดีครับ
ดูความต่างของวุฒิกรครับ
<laughs> ลุง อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเนสเกอร์เนสเกอร์ศูนย์สองก่อน
เฮ้ยทำไมผมกด
อ๋อ
E ตัวลุงได้วะ
รับเดียว
เดี๋ยวไหนลุงเชิญยังอะ
เดี๋ยวแล้ว
เฮ้ยยังเลยผมยังไม่เห็นเลย
ไหนล่ะ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว ผมกด E ที่ลุงตรงนั้น ตัวลุงได้ลุงกด E ที่ตัวผมดิ
ได้ได้
อ๋อแลกของกันเหรอ
เออ
ลุงฝากหน่อยได้เปล่า
ฝากอะไรอ่ะ
ของของผมเต็มวะ ของลุงเยอะปะล่ะ
ดูดิ
มันดูไม่ได้อ่ะ ลุงเห็นของผมป่ะ
ไม่เห็น
งั้นต้องทำไงครับ ลุงฝั่งของลุงมีเหลือกี่เหลือกี่อัน
เงินนาทีเหรอ
อ่า
ผมเหลือเอ้ยอยู่นิ่งๆเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไม่ต้องไม่ต้องนะเขากดไอก็พอเหลือผมเหลือน้ำหนักประมาณอยู่ประมาณสามสิบกิโลแล้วก็มีเนื้อที่เก็บเหลือประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบสี่ที่
อืมมีสี่ที่เหรอ ฝากหน่อยลุงสองอันนี้
ฝากนะ
เจ๊
เสร็จกูแดกถุย
เฮ้ย
กูเล่นไม่ได้ผมแดกโซดาผมเอง
ลุงลืม อ๋อ ผมมีรอยสักครับผมไม่กลัว
เนี่ยครับผมยังไม่เห็นรอยสักเลยครับ
อยู่ในเสื้อมันอยู่ตรงอกผมครับ
งั้นช่วยเปิดหน่อย
<laughs> เกินไปแล้วลุง
เราจะไปไหนกลับ safe zone เอาของไปเก็บกันดีไหมแล้วเราค่อยออกมาลุยต่อ
ยังไหวปะล่ะ
ไม่ไหวไม่ไหวของตา
อ่างั้นกลับ safe zone ก่อน
ของ
ด้วยการเดินทาง
อ๋อถ้าถ้าจะให้ถ้าจะถ้าเราถ้ารู้ว่าตัวเองจะตายเราก็ต้องเอาของสำคัญเก็บไว้ไง
เออผมจะเอาปืนเก็บด้วยเนี่ยตั้งสามปืนเนี่ย
คุณรู้เปล่าเกาะเหล็กหรือเปล่าฟิวยิงผมเข้ากี่นัดเข้าเข้าเท่าไหร่
ไม่รู้ไม่รู้
หนึ่งนัดใช่ป่ะยิงที่อกใช่ป่ะ
อ่า
เกาะเหล็กนะ
ก่อนเหล็กยิงที่อก
รถยังไม่ถึงครึ่งอ่ะรถไม่ถึงครึ่งเออ
จริงอะ ก่อนเหล็กนะเอาปืนเอาปืนอะไรยิงอะ
นี่เอ็นฟิลนั่นแหละ
ไม่ถึงครึ่งเลยเหรอ
เออ
โอ้โหจังวะเฮ้ยรีเอ็มฟิลผมโดนยิงไปครั้งหนึ่งอะเหลือครึ่งหนึ่ง ตอนเกิดมาตอนนั้นอะเกิดมาปุ๊บโดนยิง
เลนฟิลก็ยังถือว่าแรงนะแต่มันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ เอาแคนดี้หาย
เคนดี้ทิ้งไปแล้ว
ก็ใช่ไงเมื่อกี้ผมยังเห็นมันอยู่ตรงนี้เลยเฮ้ยเริ่มไม่ใช่เริ่มไม่ดีแล้ว
<laughs>
เริ่มไม่ค่อยดีแล้ว
จะบอกว่าว่ามีคน เก็บไปอะครับ
ไม่รู้อะเดี๋ยวเอง
กูถือปืนก่อนเลยกูถือปืนก่อนเลย มีหรือเปล่า ไม่มีหรอกมั้ง
ไม่ใช่เอามันบาเล็บสวนหัวมาบังเอื้อ
เฮ้ยทำไมผมคลิกขวาแม่งเล็งแม่งเห็นตัวเองด้วยเว้ยแม่งโหด
หลับ อะอะไร
เมื่อเมื่อกี้บั๊กไง โอเคไป จะวิ่งเลยไหมอย่าเพิ่งเหนียวมั้ง ผมว่าเดินตามถนนไม่ค่อยจะปลอดภัยเท่าไหร่หรอ
แดดในป่าก็มีกันฮอตกครับ
อ๋อฮอตกตรงนั้น ไม่มีซอมบี้ครับลุง
ไม่มีแน่นะครับ ขณะที่กูคิดว่าปลอดภัยสุดไม่ยังมีเลยครับ
มันเป็นภาพลวงตาลุง เราต้องคิดว่ามันไม่มีดิ
อ๋อภาพ ภาพลวงตามโนภาพแล้วเราก็เสือกลดเลือดค่อยๆหมดตัวเนี่ยนะฮะ
ที ดี โฟร์ ดี โฟร์ ดี ผมจริงจัด
สมจริงจนตายอ่ะ
เดี๋ยว เราต้องมุ่งหน้าไปทางไหนมันน่าจะ mark map ได้เนาะ
ไม่เหมือนไม่เหมือนนั้นเลย
มันมี mission ด้วยอะลุง mission คืออะไรวะ
ฮะ
ไม่ไม่ไม่หมายถึงชื่อเมืองเหรอ ช่างแม่งเถอะปะ อืม
safe zone คือจุดสำคัญนะ
อืมจะโซนไปทางไปทางนี้ครับเอ้ากดออก map ไม่ได้ มาได้ละทางนี้ครับ หรือเปล่าวะเออโอเค
เฮ้ยคุณที่จะรูดรูดอยู่เหรอ
อืม
นั่นมันจุดหอตกนะ
จริงอะ
เออลองดูไปเห็นที่
เราแค่เดิน
คุณกำลังไข้จุดหอตกนะ
เดินผ่านเฉยๆเราไม่เราไม่เข้าไปเราเดินผ่านเฮ้ยตรงนั้นมีบ้านเหมือนบ้านอะไรเลยเปล่าวะ สงสัยคิดเอง
ไอ้นั่นนั่นน่ะ
นู่นนะตรงที่ผมดูอยู่อะน่ะตรงหัวเล็งอยู่อะ
ไอ้
คล้ายๆแต่ไม่ใช่วะ
ไม่น่าใช่นะ
อืม
ดักซุ่มกลางป่านานๆทีจะเจอนะ
เจออะไร
คน
ผมว่ายากอะที่ดักซุ่มกลางป่าแล้วเจอคนนะ
มันไม่
ต้องดักซุ่มไปแถวเมืองนั่นแหละมี sniper แล้วเดี๋ยวไปดักซุ่มก็ได้เนี่ย
ก็เตรียมเตรียมที่เรียบร้อยเลยครับ
อืมยิงเลยอะขึ้นมายิงเลยอะ
ผมมีอยู่หนึ่งแม็กนะตอนนั้น
อะไรอะปืนนั่นนะนะปืนอะไรครับ
เออ มีแม็กเสริมอีกแม็กหนึ่งอะ
เบเรต้า
เก้า มิลลิเมตร
อืมเก้ามม เจ๋ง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 
อย่าให้บุคคลในตำนานเข้ามานะครับ
กูออกเลยอะเข้ามาออกเลย
เก้าต่อหนึ่งยังชนะ
ใครไปคิด โหได้ขนาดนั้นเลยลง
เราแค่สองคนจะไปเรือแล้วครับ
ถ้าเกิดปราบได้นี่แบบคงแบบฮีโร่อะซูเปอร์ฮีโร่
เป็นเป็นฮีโร่ไปเลย Man of Steel ไปเลย
แมนออฟสตีลนั่นมันซูเปอร์แมนละ ผมยังไม่เห็นฮอตกเลยลุงลุงเพ้อเปล่า เพราะเราเดินมาผิดทางนั่นเอง
นั่นนั่นลองลองเดินไปเรื่อย
มันทางนี้เปล่าวะเออทางนี้ safe zone อยู่ตรงนี้ safe zone มันอยู่ติด กับภูเขามากไปหรือเปล่าวะ ผมใส่คิดเอง
ๆอาจเวลาซอมบี้บุกไงขึ้นเขา
<laughs> เรามีบุกขึ้นเขาเออทำไมเรา ทั้งโลกเรามีอยู่แค่นี้เหรอ แล้วเรามาสร้างเมืองในภูเขากันนะครับภูเขาล้อมรอบ
อืม
สังเกตไหม
ผมยังไม่เคยคิดเลยว่าเวลาที่เมื่อไหร่ที่ซอมบี้มันคนแบบหมายถึงคนล่อมาถึง safe zone นะ
เออผมยังอยากลองเนี่ยถ้าเกิดคนล่อมาถึง safe zone เนี่ยมันจะเป็นยังไง
เออ
ซอมบี้จะตายเลยหรือเปล่า
มันจะเข้าเข้าไปใน safe zone แล้วซึ่งเราบวกมันไม่ได้ทำไง
เออเนาะ เราบวก <laughs> เออเราโบกไม่ได้เราคลิกซ้ายไม่ได้ด้วยว่ะ
เออ แล้วแต่ถ้าเกิดมันบวกเราได้นะอืมเราลมระยำอะ
อืม วิ่งเลยครับรีบวิ่ง
เฮ้ยหรือว่าลุงที่มันขายของอาจจะเอาปืนไปยิงก็ได้
หรือไม่มันแบบอาจจะเดินเดินติดประตูก็ได้
เออ
เข้ามาไม่ได้ครับใครจะรู้
หรือไม่ก็อยู่ดีๆ แต่ถ้ามันเปิดประตูสมมติว่าเข้าประตูมาได้อะเข้ากำแพงมาได้อะไม่แน่ไอ้ที่มันเป็นเครื่องนะที่มันอยู่บนอะ
อ๋อ
มันอาจจะยกขึ้นก็ได้ครับ
อืมแล้วกูก็แล้วกูขึ้นไปไม่ทันนะ
เออนั่นแหละครับคือจบเลยครับ
<laughs>
เฮ้ยแต่เอาจริงๆนี่อยากลองเนาะ
บวกเลย ไปหามาสักตัวก็ได้ครับ
สักตัวไม่ใช่เอามาเป็นหมูกระทะนะครับ
ไม่ใช่เอามาทดลองเป็นหนูทดลอง ผมว่าวิ่งดีกว่าตรงนี้แม่งมันโล่งๆอะ
ปลอดภัยแล้วนะ
ไม่ปลอดภัยอะมันโล่ง ตรงนี้มันเหมือนมันจะมันมันเหมือนจะมีอะไรเลยนะ
มันเหมือนกับ
โล่งๆเงี้ย
มีใครเอาแทรกเตอร์มาปั่น
เฮกเตอร์มาผ่าน
กูชักวาวไซแทรกเตอร์
<laughs> ลุงพูดอะไร
กูชักวาวไซแทรกเตอร์
จากว่าวใส่รถแทรกเตอร์นะครับ ลุงมีเกาะอะลุงโกงอะ
ก่อนนี่มันเหมือนกับไม่ได้ช่วยเลยเลย
เหรอ
อ้าวทำไมผมเป็นตัวเน็ตนิ่งอะ
เออผมเห็นตัวลุงนิ่งนะ
อ้าว
เด้ง
เด้งพร้อมกันด้วยไอ้สัส
เฮ้ยลุงเด้งคนเดียวนะผมไม่เด้ง
เอ้า ไอ้ สัส
<laughs> เดี๋ยวผมรอเดี๋ยวผมรอ รอใน safe zone
เอ้า
รอตรงเนี้ยแหละรอตรงเนี้ยแหละ เข้ามาเลยลุง
แล้วเกิดผมโดนรอผมหน่อย
ลุงจะเด้งบ่อยไปแล้วผมรอลุงนานแล้วนะครับ
ผมมีน้ำหนึ่งลิตรผมมีน้ำหนึ่งลิตร
<laughs> ลุงเด้งบ่อยอ่ะ
มันไม่ได้เด้งจากงานแล้วที่ผมออกเกมเข้ามาอาจจะเป็นบั๊กสักอย่างเมื่อกี้
อ๋อก็รอเกมเข้าใหม่ใช่ป่ะ
เออ แล้วก็เสียเวลาเข้าเกมอีก
เร็วครับผมรีบครับหิวน้ำตายแล้วไม่มีน้ำด้วยผมต้องล่องรอลุงอะ ลุงมีน้ำใช่ไหมลุงต้องเอามาให้ผมกิน
น้ำหนึ่งลิตรอะ
โอ้โห หนึ่งลิตรมันกินทีหมดเลยเนี่ย กินแบบกินทีเต็มเลยอะ
ไม่ไม่ไม่ถ้าเหลือน้อยคือไม่ค่อยมันจะเกือบเต็มครับ
เหรอ
อ่า
ยังไงก็เร็วๆหน่อยครับ อืมงั้นผมก็จะไม่รอแล้วครับ <laughs> ผมขอเข้า safe zone ก่อน
เข้าเลยเข้าเลย
อืม
เข้าเลยแล้วก็รีบ
เดี๋ยวผมจะไปโหลดเกม Legend Zombie Apocalypse
ฮะยังไม่โหลดอีกเหรอ
ยังผมลงใหม่ก็ลงเพิ่งลงเมื่อวานไม่ใช่เหรอก็ยังไม่ก็ยังไม่ได้ลง
เออ
แป๊บเดียว Legend แป๊บเดียวไม่ใช่เหรอ
อืม
มันไม่นาน
เกมที่ยังไม่ได้ลงใหม่มีเกมอะไรบ้างฮะ
ทุกเกมครับ
เออไม่นะ
กะว่าวันนี้จะโหลดเซโลด้วย เซโล the Dark
พี่จ๋าหนูเคลียร์ได้แล้วเคลียร์จบแล้ว
เคลียร์อะไรครับ
เคลียร์เกมจบแล้วแล้วไม่รู้จะทำอะไรต่อ
เกมแล้ววะ
ก็เซนโลแล้วแหละ
อ๋อ
เคลียร์แล้วไม่รู้จะทำอะไรต่อแล้ว
เออเนาะเอาจริงๆเซโลนี่น่าเบื่อนะ
ต้องภาคสี่เอาของมีของเล่นเยอะกว่าเดิม
ภาคสี่แต่แม่งแพงว่ะเป็นพันเลยรอมันลดราคาก่อนนะ
ซึ่ง ซึ่งต่างจากภาคสามมากโดยสิ้นเชิง
ภาคสามนี่เท่าไหร่วะ ตอนมันลดนี่ร้อยกว่าบาทเอง <laughs> โคตรถูกอะ
อ่าฮะ
Safe zone
เอ อเรา cast Battlefield โหมด
จะพี พี วี พี
co-op กันมั้ย
มองไม่เหรอครับ ได้นะ
แต่มันจะ fail กันด่าน snipe อะไรเหี้ย
<laughs> เออ snipe มัน bug บ่อยอ่ะ ผมโคตรเบื่อ
มัน fail จุดเดียวเลยอะด่านอื่นไม่ค่อยมีปัญหาเว้ย
<laughs> Battlefield มันก็นะ bug บ่อยนะ ในโหมด co-op เนี่ยแม่งจะเป็นอะไรที่ bug บ่อย ด่านนั้นนะ bug บ่อยมาก ด่านอื่นไม่ค่อยเท่าไหร่ ลุงขับเครื่องบินเป็นแบบ
ฮะ
ลุงขับเครื่องบินเป็นไหม
ไม่เป็น
อาชิบหายเลย <laughs> มันมี mission หนึ่งต้องขับเครื่องบินไหมเหรอ
เออได้ข่าว
ไม่เอานะ ผมไม่ขับ <laughs> ขับยากมาก
แล้วเราก็จะต้องมานั่งตึดึงตึดึงตึดึงตึงตุ้มตุ้มตุ้มตึดึงตุ้ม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 
อะไรอะ
ตูมไงครับเครื่องบินตก
อ๋อ <laughs> ระเบิดเยอะจัด
แล้วเบิดเจอคนดูบอกมึงมึงแกล้งกูเลย เหมือนกับเอาภาพซ้ำๆมาเอาคลิปซ้ำๆมาต่อต่อกันนะ
ตายกี่รอบเอาไปดู ถ้าเรา cast เราก็ไอ้นี่ดิ
แล้ว
ข้าม mission <laughs> ข้าม
เออ
mission นั้นไปเลย
ต้องบอกว่าก็ต้องขออภัยนะว่า mission ที่สองเราไม่ได้ถ่ายกันก็เพราะว่า mission มันยากเกินแล้วแล้วพวกผมไม่มีใครขับฮอกันเป็นสักคนเลยนะครับ
เอ้ย บอก mission นั้น mission นั้น fail
เออ
mission fail ยากเกิน กูไม่มีปัญญาเล่น <laughs> ขับฮอไม่เป็น
ขับฮอไปแม่งขับฮอขนาด multiplayer ปกติคือยังไปไม่รอดแล้วแค่กูขับออกมาแม่งก็จมจมทะเลแล้วไอ้สัตว์
<laughs> ขับออกมาจะมาเลย โหดแล้วลุง
เหลือจริง อืม
ต้องลุงต้องทำเหมือนไอ้คลิปนั่นนะลุง โอ้โคตรโหดอะ
<laughs> เดี๋ยวเข้าห้องน้ำมาหน่อย
อืม นะครับ ลุงแววน้ำนะครับ ท่านผู้ชมครับ ก็อย่างที่รู้กันนะครับ ไม่มีใครรู้นะครับ ว่าผมถ่ายไว้ ก็ ใครที่สนใจ ซื้อเกมต่างๆ นานา ไม่ว่าจะเป็น WarZ เกมนี้นะครับ ก็สามารถจับจองกันได้ที่ เอ่อ แซด เอ็น ไอ Shop นะครับ เกมถูกลิขสิทธิ์ราคา กันเองนะ ซื้อง่ายสบายกระเป๋านะครับ อืม ใครกันเนี่ย <laughs> ดูมันมองดิครับ <laughs> ลุงครับ รู้ไหมครับว่าผมเจออะไร
ฮะ What happened?
ผมเจอไอ้นี่ครับ
อะไรครับ เจอดัก
เปล่า ผมเจอคน
ฮะ
<laughs> ผมเจอคนอยู่ใน safe zone เนี่ย
อ่าฮะ แล้วไงครับ
ก็เป็นนะครับ ซึ่งเขาจะชวนผมเข้ากลุ่มด้วย
เราไม่ไป
เราไม่ไป แต่ แต่ผม แต่ผมเข้าไปแล้ว
ก็ออกเซิร์ฟเลยครับ
เดี๋ยวผมก็จะออกแล้วเนี่ย ผมเข้ามาตรงนี้เฉย
อ่า
โอเค เดี๋ยวเราไปปิดคลิปกันที่แถวๆนี้
อ่าฮะฮะ
อืม เก็บของก่อน ไอ้พวกไก่เอ้ย รู้สึกไอ้พวกเนี้ยสองคนเนี้ยลุงดูดิ มันมีหมวกอะไรไม่รู้อ่ะ
ครับ
ที่มันใส่แว่นได้อ่ะ
อ๋อ
โอ้ยมีทั้งช็อตกัน แล้วก็รีเอนฟิล ผมไม่ยุ่งกับไม่ยุ่งกับมันนั่นแหละดีละ
อืม อ่าฮะ
เดี๋ยวผมจะเก็บของให้หมดทุกทุกอย่างครับ ตัวนี้เป็นตัวสำรองครับ จะไม่มีอะไรทั้งสิ้น เก็บรัวๆเก็บรัวๆมันน่าจะเก็บทีเดียวได้เนี่ย
อ่าฮะ
ต้องมานั่งเก็บทีละอัน โอเค